I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดี ได้จำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหดแรงสูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม ผมกด Yena มาเนี่ย คือเจอกับเวเลสอีกแล้วอะทุกคน <laughs> คือ Yena มันค่อนข้างที่จะแพ้ทางเวเลสอยู่พอสมควรนะครับ คือเราจะเปิดเวเลสไม่ได้นะ ถ้าเราเปิดเวเลส เวเลสมันจะแค่ใช้ skill สองผลักออกนะ มันสวนง่ายนะครับผม แล้วเราก็โดนเวเลสเปิดง่ายเช่นกันนะ เราต้องรอแบบเขาใช้ skill ไปแล้ว หรือว่าให้เขาใช้ skill พลาดอะไรแบบนั้นนะครับผม โอเค เราก็พยายามหาเวลสี่ไปนะครับ เล่น Yena ก็หาเวลสี่แล้วก็ค่อยเดินเลนก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดอยู่ในเลนแล้วมันสู้ลำบากนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แบบลำบากขนาดนั้นนะ เวลาสู้กับเวเลสอะทุกคน แต่มันก็แค่ต้องระวัง skill สองของเวเลสเท่านั้นนะครับ เห็นป่ะดูดิ พอผมสไลด์เข้าไปเขากดสองใส่เลย เห็นป่ะ เสียเปรียบเลยนะครับ ผมแบบจะสไลด์ทีเผลอซะหน่อยแต่แบบเขาไม่เผลอเด็ มาถึงเขากดหนึ่งใส่ เอ้ยเขากดสองผลักผมเลยนะ เขาน่าจะเดินอ้อมเข้าไปแก๊งกลางนะ เขาเอ้ย เขาเดินทางนี้ว่ะ สไลด์ไม่ได้ทุกคน ถ้าสไลด์จังหวะนี้ก็โดนสองส่วนเหมือนเดิมนะ ต้องค่อยๆเล่นไปนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะใช้สองเคลียร์ creep แล้วรีบเดินหรือเปล่า เขาไม่ใช้ด้วยว่ะ รอ เขาอ้อ โอเค แต่ได้อยู่ เราได้ damage มาเยอะอยู่นะครับผม เมื่อกี้นี่เห็นปะพอผมพุ่งเข้าไปปุ๊บเขาสองสวนเลย นี่แหละทุกคนมันเป็นตัวแก้ทางแบบนี้นะ แต่เมื่อกี้นี้ผมก็ได้ combo อยู่นะครับ ได้ Sonic Boost มาแล้วนะ จริงๆเกมนี้คือเล่นเป็น boost ต้านสถานะมันก็ดีนะ แต่ว่าที่ผมชอบออกเป็น Sonic Boost เนี่ยเพราะว่า Yena เนี่ยตอนที่มัน ใช้ ulti อะทุกคน คือตอนที่มันใช้ skill หนึ่งหรือว่า skill สองเนี่ยมันจะต้านสถานะอยู่แล้วไง ผมก็เลยเอา Sonic Boost เนี่ยมาให้ถึกๆนะ เอามารับมือกับฟอร์อ่าคิวเลนนะครับผม เวเลส เอลสูอะไรพวกเนี้ยนะครับ เอลสูมันเป็นตัวค่อนข้างยิงแรงนะ ถ้าเรามี Sonic Boost มันก็จะช่วยได้เยอะนะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวผมลองดักดูนะครับผมเผื่อเขาจะเดินมาเขาเดินมานะครับงี้ก็โดนเรา combo ไปชุดหนึ่งเลยครับผม ผลักโอ้โหผลักไม่ติด ได้อยู่นะครับผมมีเพื่อนเรามา stun นะ คือได้แค่มี boost ต้านสถานะเนี่ยคือเยน่ามันก็ skill สองแบบ ไม่ติดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะถ้าเกิดเขาไม่มี boost ต้านสถานะเนี่ย skill สองของเยน่าเนี่ยคือมันจะผลักแบบได้จนจบเลยนะครับผมแต่เมื่อกี้นี้ผลักได้แค่สองรอบแค่นั้นนะ แล้วก็แบบหลุดละหลุด combo เดี๋ยวคิวเลนเขาต้องมาฟาร์ม blue นะครับผม เราก็ลองดักคิวเลนดูนะเผื่อเจอนะครับผม เรา burst เร็วอยู่แล้วนะครับคิวเลนเดินมาแล้วนะเลือดไม่เต็มหลอดด้วยนะครับอย่างนี้เจ๋วเลย
Trust
skill สองก่อนนะครับผม
is a luxury we can't afford.
สองร้อยหนึ่งครับ โอเคแปลงร่างครับผมเราใช้ skill สองผลัก ประมาณนี้นะครับ combo เยน่านะ ก็จบ combo ง่ายมากนะครับคลิกซี่มานะเราสวนได้นะครับถ้าเขาเดินมาอย่างเงี้ย โอเคเขา flick นะเราได้ flick เข้ามานะครับ โอ้โหเวเลสมันจี้ผม วีล่า stun ผิดจังหวะไปหน่อยนะไม่งั้นคือน่าจะได้เวเลสนะครับผมยีน่าเจอกูอุ้ย อันนี้คือผมต้องกลัวไปเนี่ยอันนี้คือเขาพูดขู่ผมให้ผมกลัวเหรอให้ผมเล่นติ่มติ่มเล่นอยู่แต่ในป้อมเหรอหรือว่ายังไง <laughs> ผมไม่กลัวหรอกนะบอกไว้เลย เดี๋ยวเรารับ wave ล่างก่อนนะครับแล้วค่อยวิ่งไปเติมเพื่อนนะ เยน่าเป็นตัวที่เติมเพื่อนได้ค่อนข้างเร็วนะครับผมเพราะว่ามี skill หนึ่งที่พิ้วนะครับ เดี๋ยวรับ wave ล่างอีกสักหนึ่ง wave นะครับเราพยายามดูกระแส wave นะ พอรับ wave นี้ได้เนี่ยคือเราจะเล่นเราจะเดินได้ยาวนะแต่ไอไอตัวนี้อะไรเนี่ย มันเป็นยังไงผมไม่ไหวอะดิต้องว้าไปดิอย่างเงี้ยเลือดเจ็บอะ รับ wave กลางแทนเพื่อนนะจังหวะนี้อ้อยโหนเข้าไปครับและอ้อยรอดป่ะออกมานะครับผม แล้วหวัดดีน้องน้องเดินมาไม่รู้เรื่องเลยว่าพี่ดักอยู่น้องน้องคิกซี่ ก็กลับไปเกิดบ่อนะครับ ลงไปรับ wave ล่างเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยเยน่ามันค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะ
Luxury we can't afford.
เดินทำเกมวิ่งรับ wave อย่างเงี้ยเห็นปะตัวมันเร็ว เป็นแบบบางทีเราเห็นเยน่าอยู่บนอ่ะแป๊บเดียวคือมันมากลางแล้วแป๊บเดียวคือมันมาล่างแล้ว มันเคลียร์ creep ง่ายอ่ะมันมันเคลียร์ creep แบบ skill สองแล้วก็ชาร์จ ตายละแบบหมด wave ละ
Always prepare for the worst.
เราดักเขาได้นะเนี่ย เขาจะเดินมาหาเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอเค เขาเดินอ้อมว่ะเราเคลียร์อะไรแล้วกัน เพราะว่า mage เราทำเกมอยู่นะ ผมจะเติมดีไหม ผมก็อยากเติมอยู่นะ แต่ผมเอาไอ้ตัวนี้ดีกว่าผมเอาไอ้ตัวนี้ดีกว่าเรียบร้อยไป เกมนี้คือจริงๆผมต้องออกเป็นตัดเลือดนะถ้าสู้กับเวเลสอะแต่เกมนี้ผมออกเป็น Shield of the Lost มาไง คือผมห้าวไงเอาจริงๆอะแต่ Shield of the Lost มันก็ไม่แย่ไงทุกคน มันก็กันพวก คิวเลนเอลสุได้ดีนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์ป้อมกลางเลย สวนพี่เขาหน่อยดิพี่ผมมาเจอแล้วเนี่ยแล้วพี่ยังไงต่อ ผมเจอแล้วยังไงอ่ะผมผมผมขอลายเซ็นได้ไหมล่ะ เราดักเจอพี่เขาตรงนี้อีกอีกทีนึงก็ได้นะ พี่เขาจะมาหาผมวะแต่ creep ล่างมันชนอะดิ เขาน่าจะผิดสังเกตอะแบบ creep ล่างมันชนแล้วผมไปไหนนะ อันนี้คือไม่ค่อยดีเราดักไปก็น่าจะเสียเวลา เพราะว่าเขาน่าจะเดาได้ว่าผมดักเขาอยู่อะเพราะว่า creep มันชนไง แล้วผมจะไปอยู่ไหนอะไม่ไม่มาเคลียร์ก็ดักไง <laughs> เคลียร์เสร็จแล้วเดินดักครับ อ้าวพี่หวัดดี พี่หวัดดี จิตสัมผัสไป โอ้โหจะหมดหลอดเอา จังหวะนี้ และผมชาร์จ แล้วผมฟิกเข้าไปดีครับ พี่คิวเลนยังไงต่อล่ะ <laughs> ผมมาเจอพี่แบบตามนัดแล้วนะพี่ ถ้าพี่นัดผมมา ผมก็มาเจอตลอด ไม่เคยเบี้ยวนัดเลยนะ แต่พี่แบบชอบหายหน้าหายตาดิ เคลียร์ creep ครับ เคลียร์ creep แบบ chill อะเราไปเวทป่าเขาได้นะเนี่ย แต่ว่าไม่ค่อยดีทุกคน เราไปรับ wave กลางให้ทีมดีกว่า แต่ถ้าเกิด wave มันชนแล้วผมหายออกจากเลนอะแล้วแบบนั่นแหละ ถ้ามันไม่มีคนเคลียร์ ผมก็ต้องดักไง ถ้างั้นอะผมผมเลือกเคลียร์ดีกว่า มันจะได้แบบ creep ดันเข้าป้อมเขาด้วยไง แบบดึงคนมากันกลางนะครับผม อะไรแบบนั้นนะ เราจะออกเป็นเฟเรทูสนะครับผมเจอพี่อะ
Everyone has a weakness.
เจอพี่คิวเลนขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ แล้วพี่เวเลสเนี่ยว่ายังไงล่ะครับผม ว่ายังไงล่ะครับ เอาไปหนึ่งชุดครับ เอาไปหนึ่ง flick ด้วย เรียบร้อยเสีย flick แล้วพี่จะกันป้อมนี้เหรอ ถ้าพี่กันก็ต้องลุยนะพี่ กิลเดอร์ จัดไปเพื่อน เอามัน เออ เรียบร้อย <laughs> ถ้าเกิดเลือดไม่เต็มหลอดนี่ยังไงก็โดนผม เคลียร์ wave กลางแทนเพื่อนครับ เพราะว่าเพื่อนขึ้นไปทำเกมเนาะ เล่น offlane ก็ประมาณนี้ทุกคนพยายามทำ wave นะ ไม่ต้องแบบบ้าบวกขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดเราบ้าบวกไปด้วยเนี่ย แล้วทีมเรามันก็บวกอยู่แล้วนะครับผม คือ carry mage roam เขาเดินด้วยกันแบบอยู่แล้วนะ แล้วเราเป็น offlane อะถ้าเราไปอยู่ด้วยนะคือมันจะไม่มีคนทำ wave เลยนะ เพราะฉะนั้นอ่ะหน้าที่หลักของ offlane ในช่วงกลางเกม late game เนี่ยพยายามทำ wave ไว้นะครับ เนี่ยทำ wave ทำป้อมแบบดึงแบบ ดึงคนมาเล่นล่างแล้วแล้วแล้วถ้าเกิดแบบเราแบบแบบเราเคลียร์ได้ก่อนอะอะไรเนี่ยเพื่อน อะไรเนี่ยเพื่อนเนี่ยคือเราพอเราพอเราเคลียร์ได้ก่อนแล้วเราก็ได้เดินก่อนอย่างเงี้ย ได้เดินดักแบบดักคนจะมาเอาล่างหรือว่าดักเวเลสอะไรเงี้ย แต่ว่าเวเลสเขาเขาอ้อมว่ะทุกคน เขาไม่เข้ามาอยู่แล้วป่าเนี่ย เพราะว่าเขารู้ไงว่าผมเข้ามาดักไง ผมอยากได้ป้อมล่างมากแต่ไอตัวนี้มันผมได้เขาไม่ได้ว่ะ ถ้าเกิดผมผมได้เข้าไปคือผมน่าจะตายเองนะ อ้าว skill ไม่โดน โอเคได้อยู่
Always prepare for the worst.
เราลองดักตรงนี้ดู แต่เขาเห็นผมมาดิ เขาเห็นจริงว่ะมาดิกลัวปะล่ะ กลัวปะล่ะ กลัวปะล่ะ แล้วก็ flick surprise ไปดิเพื่อนเรียบร้อยเจอชาร์จ flick เข้าไป อันนี้เป็นเทคนิคแบบชาร์จ flick นะครับผมเอามาดิพี่มาดิพี่คิวเลน เฮ้ยพี่เริ่มไม่ลดแต่พี่โดนจุ๊บไปดิแต่พี่โดนจุ๊บไปดิพี่ พี่คิวเลนเขา เป็นลมอีกแล้วว่ะทุกคน ช่วงนี้เขาน่าจะป่วยๆนะ เขาเห็นผมแล้วเขาก็เป็นลมเลยผมมาเจอตามนัดก็ไม่เคยได้คุยกันเลย หายหน้าหายตาตลอดเอ้ย อะไรวะเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ย เอ้ยเอลสูไหมผมไม่เห็นมันวะผมผมเลื่อนจอดูเพื่อนพอดีไงเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหพลาดจัดตายงูเลย เพื่อนนัวกันเลยวะแต่เราต้องทำ wave นะถ้าเราทำ wave แบบตรงเนี้ย creep จะไหลเข้าไปหน้าป้อม เขาต้องเอาคนกลับมาหนึ่งคน แล้วเราก็ไปปิด แล้วเราก็ไปปิดครับมาดิครับมาดิครับมาดิครับโอ้โห damage ผมแรงไปวะ ผมมีดาบแดงว่าไง เดินเจอแถบวะแต่คิวเดนมันโอ้ยจาน อุ๊ย ผมว่าผมตายวะ ผมห้าวไปว่ะตรงเนี้ย กิลเดอร์กิลเดอร์เออ โอ้โหคิกซี่โคตรแรง ทำ wave บนก่อนตอนนี้ อ้อยมันต้องทำ wave บ้างนะอ้อยอะ แบบถ้าตอนนี้คือเราต้องโฟกัสป้อมไม่ได้แบบโฟกัสคิวนะเพราะว่า เกมมันนำอยู่ไงเราพยายามแบบเอาป้อมดีกว่า เราฆ่าได้เราก็ไม่ได้ป้อมไง ถ้าดันล่างคน ดันบนคนแบบผมดันแล้วข้างแล้วตรงกลางเล่นแบบเล่นกันสามคนน่ะ รูปเกมมันจะดีกว่านี้นะ แบบ เห็นป่ะถ้าถ้า creep ล่างแบบดันด้วย creep บนแบบดันด้วย เขาก็จะต้องเลือกไงว่ากันบนหรือกันล่างหรือว่ากันกลางดีไง แต่นี่คือเขาเลือกแค่กันสองคนอย่างเงี้ยคือ มันก็แบ่งคนไหวแต่ถ้าสามทางมันจะแบ่งคนแบบจะไม่ค่อยพอนะ อ่าเสียดายว่ะมันไม่มีคนทำล่างอะดิ มันไม่น่าได้ป้อมว่ะทุกคน ไหนไอ้อ้อยสั่งถอยละเอ้า วีล่าผมไปตายด้วยว่ะโดเดลสุ ผมลงมาปิดนี่ไงเจอ โดนนะพี่โดนนะพี่โดนนะพี่ผมมาเจอตามนัดแล้วพี่ว่าไงต่อ <laughs> คิวเลนที่มันโดนผมอย่างเดียวอ่ะมันสู้เยน่าไม่ได้หรอกอุ้ย อะไรอ่ะ มันสู้เยน่าไม่ได้หรอกทุกคนแต่มันทำห้าวไปอย่างนั้นน่ะ ตัวคิวเลนมันจะมาสู้เยน่าได้ไงวะ <laughs> ผมไม่ได้บูลลี่นะเออไม่ได้บูลลี่พี่คิวเลนเขานะ แต่เขาห้าวก่อนไงเอออยู่ๆก็มาแบบ เจอเจอกูอะไรเงี้ยเหมือนแบบขู่เด็กอะแล้วผมไม่ได้เด็กอะดิ ผมก็สู้อะ
Lord.
เพื่อนเราดักว่ะ อุ้ย หนึ่งเม็ด แบบเจ็บๆ ทำ wave ล่างครับผม ไม่มีคนทำอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยอ้อยมันทำสวยนะ มันทำ wave บนอะ แต่เราต้องเอา object หน่อยนะเนี่ย เพราะว่าเราฟรีอยู่นะเนี่ย เรา object ได้ก็เอานะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะ เราต้องจบบ้านเร็ว เพราะว่า late game ลามาแบบเรามีแค่ลาวิลจริงๆแหละ เฮ้ยพี่ โอ้ยพี่ ไปแล้ว โชคดีแล้วกัน โอเค ถือว่าเอา roam ไปแลก offlane นะ ไม่เราตีป้อมบนว่ะ สวยอยู่ ผม แล้วผมก็ตีป้อมล่างอะดิตรงนี้ แตกปะไม่แตกนะครับผมป้อมบน เอ้า แล้วทำไมวีล่ามันถึงทิ้ง carry วะเนี่ย โอเค มันได้มาแต่จริงๆ carry เราไม่ควรตายอะถ้า carry เราอยู่เราได้ป้อมแต่ตอนนี้ผมต้องยื้อว่ะ แล้วผมต้องยื้อ และผมต้องยื้อไว้ให้สุด ยื้อไว้ให้สุดแล้วออกมาครับ เพื่อให้เพื่อนตีป้อมบนครับผม คือวีล่ามันต้องอยู่กับคิวเลนอยู่ อ่า มันต้องอยู่กับลาวิลอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดคิวเลนมันเข้าเนี่ยวีล่าแค่ตันช่วยนะ แล้วตรงนี้ตายกันหมดเลย อะไรวะเนี่ยทีมผมอยู่ๆก็ป่วย เริ่มไม่ดีละทุกคน เริ่มไม่ดีละ เดี๋ยวเราเซตของไว้ก่อน มันชอบบั๊กไง เวลาที่ขายของแล้วแบบของที่ซื้อล่วงหน้าไว้แล้วมันไม่มีอ่ะ ไม่รู้มันแก้หรือยังนะครับ ดักคนหนึ่งคน เพื่อนต้องตี dark นะตรงเนี้ย เพื่อนเราโซนให้แล้วเพื่อน เพื่อน มาเลยปุ๊บเลย ตี dark อย่างเร่งด่วน ไอ้อ้อย มึงมึงสั่งตี dark แต่มึงวิ่งไปบู สบายนะ แล้วเพื่อนจะตีให้มึงมั้ยล่ะ
Trust
เพื่อน
is a luxury we can't afford.
ตี dark เอ้าหวัดดีพี่ พี่มาทำอะไรอ่ะ เอ้า พี่ไปเลย <laughs> เอ้า เพื่อนผมก็ไปเหมือนกันไปคู่ งานเข้าแล้วตรงนี้ยังไงวะน่ะ ผมดักดิ ผมได้เนี่ย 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 โอ้โหผักไม่มา โอ้โหแล้วมันกดเด้งเลือด ไหวไหม ไหวไหมเพื่อน มา สุดสุดใจแล้วอะแต่ carry เรา มันไปไหนมาวะเนี่ย carry โอ้โห ถ้า carry มายิงนะ จบ แล้ว carry มันเสีย flick อะดิ carry เราอะมันอยู่ตรงนี้นะ ยีน่ามันจะตาย ไม่ใช่ยีน่าดิ มีน่า แต่แต่ผมก็จะตายเหมือนกันตอนนี้ ตอนนี้ผมก็จะตายเหมือนกัน แล้วผม <coughs> เคียวมา โห เอ้ย อย่าดึงเสื้อดิเพื่อน ถอย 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 อ่า ไป ไปว่ะ carry เราไปว่ะ ฆ่าได้ว่ะ แล้วก็ตายด้วยว่ะ <laughs> ห้าวเกินไปป่ะวะเนี่ย เอาละ เสีย dark ป่ะวะเนี่ยทุกคน จากที่เราจะได้ dark ทำไมเราไม่ได้วะ ผมเคลียร์เลยเดี๋ยวแล้วกันเลสตัวนี้เอาเพื่อนเอาเอาเขาด้วยเหรอลุง เอากับเขาด้วยแล้วมึงเอาด้วยเหรอวีล่า โอเคผม shutdown ให้แล้วเรียบไปเด เรียบร้อยไปต่อผมถอยผมไม่ไหวดิเอลสูยิงอ่ะ โอ้ยมันโอ้โหแล้วซูมโดนด้วย โอเค ถอย ถอยนะ ถอย และอ้อยโหนไปแล้วครับ ก็น่าจะไม่รอด เรียบ สบายอยู่ๆพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ยเพื่อน <laughs> มึงเป็นอะไรกันเนี่ยมึงป่วยเหรอ หรือเป็นไร ให้น้องเล่นปะเนี่ยอันนี้อันนี้ใช่ตัวเองเล่นปะเนี่ย คือตัวฮีโร่ด้วยแหละทุกคน คือฮีโร่เรามันมัน late game มันสู้เขาไม่ได้อะ ตัวก็มีแบบตัวยืนแบบจริงจังตัว damage แบบระยะใกล้แบบจริงจังตัวล้วงแบบจริงจังแล้วเรามีอะไรอะตัวยืนก็ไม่มี
Has a weakness.
ผมก็ยืนให้ไม่ไหว เราล้วงได้แต่แบบไม่มีตัวกัน carry อะทักทีแบบแต่ละ fight carry เราโดนตลอด ผมจะฝืนกันได้ไหมเนี่ย โหไม่น่าจะได้อยู่ โอเค วีล่ามันยืนกอด carry ไปเลยเว้ยถ้าแบบคิวเลนเข้าก็แค่ตันอะเฮ้ยแล้วไอ้มึงทำอะไรอะเพื่อนวีล่าเอ้า หนักละ หนักละตอนนี้ อยู่ๆมันก็ไปทำอะไรวะน่ะ มึงเป็นอะไรกันเนี่ย <laughs> ผมงงว่ะอยู่ๆก็ค่อยๆโยนแล้วโดน dark ก็ดิฝั่งนู้นน่ะ โอ้ my god จังหวะนี้ ยังไงดีวะเนี่ยทำไงอ่ะอย่าบวกเลยไม่ไหวหรอก ผมไปทำร่างได้ไหมอ่ะ ทันปะวะเนี่ย ผมไม่ทันว่ะทุกคน dark มันเข้ามาแล้วอ่ะ
Trust
มันมีวิธีเดียวคือเราต้องไปแยกดันคือบวกไม่ไหวแน่นอนเขาห้าคนอ่ะ
is a
แล้วคิกซี่เอลสูอ่ะ damage ล้นเหลือ โอ้โห ตาย แล้วผมตายอะดิครับตรงนี้เรียบร้อยจบเกม จบเกมใช่ไหมล่ะ ไม่ไหวอะดิ carry ก็ตายไปแล้วแล้วอ้อยตรงนี้ยังไง อ่า โอเค ผมแพ้ว่ะทุกคน อะไรวะเนี่ย ตบเข้ามาทั้งเกมอยู่แพ้เฉย โอ้ <laughs> เฮ้ยแพ้โคตรงงเลยนะอยู่เพื่อนเราก็โยนโยนโยนแล้วก็แพ้ เอ็ม วี พี ครับทุกคนแต่ก็เท่านั้นแหละ <laughs> ไม่ได้มี save ดาวอะไรเลย เฮ้ยผมงงว่ะ อยู่ๆทีมเรามันก็แบบ นึกอยากจะไปตายมันก็ไปตายแล้วไอ้ carry ทำ damage สิบสามเปอร์เซ็นต์ใช่วะนะ อ๋อ roam เรา damage สิบเจ็ด carry ทำ damage สิบสาม carry ตายแปด mage ตายเก้า คือแบบ มึงเป็นมึงเป็น mage เป็น carry มึงตายกันเยอะจังอะเพื่อนถ้ามึงสองคนตายกันเยอะนี่ใครจะทำ damage ให้ทีมอะ แล้วทีมดูดูดิฮีโร่มันมันดีอะเออทุกคนเออมัน draft เรามันสู้ไม่ไหวจริงแหละแต่แบบว่า ต้นเกมผมก็ว่าผมทำให้ทีมเยอะอยู่นะ คือทั้งผมแยกดันดักฆ่านะครับผมเดินเติมเพื่อนนะ เอาป้อมให้เพื่อนด้วยนะครับผม แบบทำสเปซโคตรเยอะแบบไปดันแล้วก็เรียกคนมากันอะไรอย่างเงี้ย คือทั้งเวทป่านะ แต่แบบผมทำเต็มที่แล้วนะเกมเนี้ย แต่แบบมันไม่ไหวจริงๆนะ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้นี่ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ